ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ในแมปของ Biologist กันอีกแล้วนะครับผม เรามาทวนกันก่อนนะ ว่า part นี้เราจะต้องไปสแกนปลาอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนั่นเองนะ มีหอยแอมโมไนต์นะ แล้วก็มี ปลาวาฬนะครับ แล้วก็ อะไรวะ มันอ่านว่า ฉลามดาว ฉลามไม่ใช่ฉลามดาว ฉลามจุดอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีเป็นปลาใต้ทะเลนะครับ โอเค แล้วก็ ปลาอะไรเอ่ย ปลาฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับ เอ๊ะ เหมือนว่าเราจะมีชุดตีนเป็ด ตีนเป็ดเราน่าจะทำให้แบบว่ายน้ำเร็วขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเลยครับ สลับกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go ขับเข้าไปก่อน โอเค ถอยออกมา ไปเลย let's go โอเค เดี๋ยว เราหาที่ตั้งของ ฉลามก่อนนะครับ ฉลามหัวค้อนนะ โอเค ดำลงไป นะครับ โอ้โห ปลากระเบน ปลากระเบน ตอนนี้เรามีหอยแอมโมไนต์แล้วก็ฉลามจุดนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวช่วงความรู้นะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีช่วงสาระนะครับ โอเค เดี๋ยวขอขึ้นมาหาใจข้างบนก่อนนะ ก็ช่วงความรู้นะครับ ก็ฉลาม whale shark หรือว่าฉลามวาฬนะครับนะเพิ่งไปเปิด Google มานะครับ โอเค ก็ whale shark แปลว่าฉลามวาฬนั่นเองนะ วิกิพีเดียบอกว่าฉลามวาฬเป็นยังไงนะครับ โอเค ฉลามวาฬเป็นฉลามที่ช้ากินอาหารแบบ พวกอะไรนะแพลงก์ตอนหรือเปล่า กินปลากินแบบพวกแพลงก์ตอนอะไรเล็กๆนั่นเองนะ เป็นฉลามที่มีขนาดใหญ่นะครับ ความยาวนะครับ ยาวถึง 12.65 เมตร หนัก 21.5 ตัน โอ้ my god หนักกว่าช้างอีกแล้วเนี่ย แต่ก็มีรายงานที่พบว่านะครับ ได้ยินว่าฉลามวาฬตัวใหญ่มากกว่านี้ เป็นสัตว์ทะเลชนิดเดียว ฉลามวาฬพันธุ์นี้นะครับ พบได้ ในทะเลเขตร้อนและอบอุ่นนั่นเองนะ ฉลามตัวนี้นะครับ มีต้นกำเนิดเมื่อประมาณนะครับ ใช้คำว่าประมาณเนาะ 60 ล้านปีที่แล้วนั่นเองนะ อาหารหลักของฉลามวาฬก็คือแพลงก์ตอนนั่นเองนะ โอเค ฉลามวาฬอาศัยอยู่ในทะเลเขตร้อนและอบอุ่น ตามผิวทะเลนั่นเองนะครับ เนื่องจาก ในฤดูที่ปรากฏการรวม ตัวกันของแหล่งอาหารในชั้นอาหารใกล้แนวชายฝั่งสามารถพบฉลามวาฬได้นะครับ โอเคนะ ก็จะมีเท่านี้นั่นเองนะครับ ช่วงสาระนั่นเองนะครับ โอ้ก็โอเคก็ เหมือนเปิดสคริปต์เลยอะ นะครับ <laughs> ก็จริงๆก็เปิดวิกิพีเดียนั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเรามา หากันเลยดีกว่าว่าแต่เรือดำน้ำเราอยู่ไหน จะมาเข้าอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเค เราพูดมากปากเหม็นมาเยอะแล้ว โอเค เข้าเรือดำน้ำดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวใกล้ๆนิดนึงนะ โอเค เราหาฉลามวาฬนะครับ อยู่บริเวณผิวน้ำใช่ไหม เพิ่งพูดกับตัวเองไปเมื่อกี้ นะครับ โอเค ผิวน้ำ โอเค ตรงนี้เราเปิดยังเนี่ย เปิดแล้วเนาะ บริเวณผิวน้ำแนวปะการังหรือเปล่า ไม่ใช่ ข้อมูลในเกมกับชีวิตจริงอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะทุกคน ใครจะไปรู้นะครับ อ้าว เราเจอปลาวาฬก่อนนะ โอเค ในเมื่อเจอปลาวาฬแล้วเราก็สแกนเลยจ้ะ โอ้โห เพียบเลยเนี่ย ตัวยังใหญ่ สแกน สแกน สแกนสิ ทำไมมันไม่สแกนให้เราอะทุกคน โอเค ได้แล้ว โอ้โห ข้างล่างเนี่ยยังเยอะ เดี๋ยว เรือเรา เรือ โอเค อยู่นี่ โอเค ไปครับ โอ้ ปลาวาฬเยอะนั่นเนี่ย นั่นไง ฉลาม ปลาฉลามวาฬนะ โอเค ฉลามวาฬ ตัวยังใหญ่เป็นแบบเชื่องช้ามากนะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ไป หาฉลามหัวค้อนนะครับ แล้วก็ แอมโมไนท์หรือเปล่า หอยแอมโมไนท์ใช่ไหม หรือมันไม่ใช่ โอ้ ตัวยังใหญ่ไม่กอด โอเค เอาอีกความรู้นึงไหม เอาอีกความรู้นึงเนาะ โอเค ก็ ไอตัวที่มันเป็นหอยแล้วมันขดกลมๆอ่ะ เขาเรียกกันว่านะครับ หอยวงช้างนั่นเองนะ ก็ เป็นหอยวงช้างลักษณะรูปร่างคล้ายกับ คล้ายๆกับไอหอยแอมโมไนท์นะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน นะครับ โอเค ชื่อภาษาอังกฤษอ่านว่า ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า Nautilus นะครับ แปลว่าหอยโค้งนั่นเองนะ แปลแบบตรงตัวนะครับ โอเค หาความรู้กับมันเลยนะครับ หอยวงช้างนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์นั่นเองนะ โอ้ เก่าแก่มากเลยเนี่ย มีชีวิตอยู่บนโลกมากกว่านานมาแล้วนะ ที่มีชีวิตตั้งแต่ 350 ล้านปีที่แล้วนั่นเองนะ หอยวงช้างนะครับ ถือว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ มีชีวิต จำพวกหนึ่ง เป็นจำพวกหนึ่งก็ได้นะ ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นสัตว์ที่แบบดึกดำบรรพ์นั่นเองนะ แบบที่ยังมีชีวิตนะครับ ก็อาศัยอยู่บนโลกมาราวๆ 350 ล้านปีนะครับ โอเค ช่วงความรู้ก็มีเท่านี้แล้วนะ นั่นไงเจอฉลามหัวค้อนแล้ว โอเค อะไรมันเจอเร็วขนาดนี้นะครับ โอเค แล้วก็มี เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเรือ โอเคนะครับ แล้วก็ไปหาหอยวงช้างกันเลยดีกว่านะ ตัวต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปที่ข้างล่างนี้ดีกว่านะ ข้างล่างนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาตกปลาหรือเปล่านะครับ เป็นแบบปลาแบบ นิสัยมันก็จะแบบเหมือนแบบ พลางตัวนะครับ แล้วก็เอาลิ้นของมันเนี่ย เป็นเหมือนเหยื่อนะครับ ที่ตวัดไปตวัดมานั่นเองนะ เนี่ยคือตัวนี้ โอเค นะครับ ลิ้นมันจะถ้าเป็นในชีวิตจริงนะ ลิ้นมันก็จะแบบตวัดไปตวัดมาแถวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะรอให้ปลาเล็กวิ่งเข้ามานะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะกินเลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นปลานักล่านะ ที่อยู่ใต้ทะเลลึกมากนะครับ สแกนสิ สแกน อยู่นิ่งๆให้สแกนได้ไหมเนี่ย โอเค ได้เลยครับ เรากลับขึ้นไปก่อนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ไหวละ เดี๋ยวเราไปหา หอยวงช้างเลยนั่นเองนะครับ หอยวงช้าง อยู่ตรงไหนครับเนี่ย โอ้โห หอยวงช้างอยู่ตรงไหนครับ หอยวงช้าง น่าจะอยู่ใกล้ๆแบบ น่าจะอยู่แบบทะเลลึกป่ะ นี่หรือเปล่า เดี๋ยว ใช่หรือไม่ ใช่หรือเปล่า ใช่จริงด้วย โอ้โห แล้ว part นี้เราจะง่ายปานนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปที่แลบกันเลย โอ้ my god ทำไม part นี้มันเร็วจริงๆ เราไม่ได้เปิดเสาสักที่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเอา ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ นี่ไง Hell Shark Whale Shark นะ โอเคตัวนี้ก็จะเป็น แล้วนี้ก็เป็น Hammer Shark Hammerhead Shark นั่นเองนะ นี่ก็เป็นปลาตกปลานั่นเองนะ แล้วก็ตัวสุดท้าย นั่นเองป้าบเรียบร้อยก็คือ หอยวงช้างนั่นเองโอเคนะครับตอนนี้เราก็ จบแล้วนั่นเองนะจบ mission เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้เฮ้ยเดี๋ยวเรา ยังไม่ได้เปิดเสานะครับเพราะว่าเรายังจบไม่ได้นะ I love to help you โอเค ไม่มี quest แล้วเหรอหรือว่ามี quest อยู่ อ้าวเฮ้ยเราจบ quest แล้วทุกคน จบ quest แล้วเย้ไม่มี quest แล้วโอเค โอเคครับสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็เป็น เกือบ ไว้เป็น ฉากจบ สำหรับ quest นะ แล้วก็เหลือจบจริงๆก็คือ พวกนี้นะครับก็คือพวกแบบ เสาที่เราไปเปิดนะ โอเคเหลือแค่2เสานั่นเองนะครับ ก็ part นี้อ้าวเฮ้ยเราเป็นนี่เหรอ เป็นแบบ หัวหน้าด็อกเตอร์อย่างนี้เหรอโอ้โหเท่จังนะครับแต่เราไม่ใช่นะเราไม่เป็นนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเป็น นักประดาน้ำนั่นเองนะ โอเคก็ how to the join you โอเค นะครับก็ เมื่อตอนนี้ก็เหลืออีก2เสานะ part หน้าก็เป็น part สุดท้ายของจริงนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็น part สุดท้ายของ quest นั่นเองนะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับโอเค เจอกันฉาก The End ของจริงนะครับสำหรับแมป Biologist นั่นเองนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ